ชื่อจริงนะไม่อยากจะเอ่ยชื่อจริงเขา นายกเสียเงินไปล้านหนึ่งจากการที่มิจฉาชีพหลอกให้โอนไปค่ะคอลเซ็นเตอร์นั่นแหละ แล้วทีนี้นายกก็ไปติดต่อธนาคารธนาคารบอกว่าเป็นเรื่องของเจ้าของบัญชีเจ้าของบัญชีประมาทเลินเล่อเองจะมาให้ธนาคารรับผิดชอบได้อย่างไร หลายๆธนาคารตอนที่กฎหมายจะมีผลบังคับเนี่ยเขาก็เป็นแบบนั้นเขาบอกอ่าในเมื่อเจ้าของบัญชีโอนไปน่ะธนาคารเป็นคนเป็นหน่วยบริการเนี่ยในเมื่อเจ้าของบัญชีกดโอนน่ะเขาก็ต้องโอนไปตามหน้าที่ของเขาสิจะไปเก็บไว้ได้ยังไงอ่าเขาก็พูดว่าอย่างนั้นเป็นหน้าที่ของเจ้าของบัญชีต้องรับผิดชอบเอง สวัสดีค่ะสวัสดีรอบห้องนะคะเดี๋ยว reset แป๊บหนึ่งนะคะเขาขึ้นบอกว่าให้อาจารย์ reset อ่าตั้งเป้าเล็กๆก็แล้วกันนะ เวลาเวลา <coughs> เวลา TikTok ขึ้นอะไรมานะคะต้องกดตามนะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่เดี๋ยวเขาจะว่าเราไม่ร่วมกิจกรรมเขาขึ้นมาว่าให้ reset เพราะว่าทุกอย่างนะคะการร่วมกิจกรรมกับ TikTok ไม่ว่าจะเป็นการเคาะใจเคาะจอแชร์ค่าเป้าหมายหรือการช้อปปิ้งเข้าระบบ TikTok ด้วยค่ะ แล้ว TikTok เขาก็ได้ประโยชน์ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ร่วมกิจกรรมไปให้กำลังใจผู้จัดแล้วก็ร่วมกิจกรรมกับ TikTok นะคะไปคู่ขนานกันไปนะ ทีนี้นายกก็ไปยื่นฟ้องค่ะศาลปกครองชั้นต้นกับศาลศาลศาลชั้นต้นกับศาลอุทธรณ์ศาลกระบวนการยุติธรรมทางศาลยุติธรรมมีสามระดับคือศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา ศาลชั้นต้นกับศาลอุทธรณ์มีความพิพากษาไปในแนวเดียวกันก็คือว่ายกฟ้อง นายกซึ่งเป็นผู้เดือดร้อนเนี่ยที่โดนคอลเซ็นเตอร์กดเงินไปเนี่ยนายกต้องรับผิดชอบเองประมาทเองนี่จะให้ธนาคารมารับผิดชอบได้อย่างไรศาลชั้นต้นกับศาลอุทธรณ์ออกไปในแนวนั้น นายกสู้ต่อค่ะ การต่อสู้ของขบวนการยุติธรรมทางศาลยุติธรรมมีสามระดับคือศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาอย่าเพิ่งถอดใจใครที่เจอปัญหาแบบนี้อย่าเพิ่งถอดใจต้องให้ทนายดำเนินการนะกระบวนการเนี้ย ทนายก็สู้ต่อค่ะทนายสู้ให้ลูกความ ไปต่อที่ศาลฎีกา ศาลฎีกามีคำพิพากษาที่ หกสองสามสามทับสองห้าหกสี่ ท่านจดไว้เลย คำพิพากษาอันนี้มีประโยชน์ต่อท่านค่ะ ถ้าเกิดญาติพี่น้องของท่านโดนคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงไปโอนเงินจากผ่านแอปไปเรียบร้อยแล้ว ไม่มีทางออกเลย จ้างทนายค่ะ จ้างทนายดำเนินการโดยอ้างอิงคำพิพากษาตัวนี้คือคำพิพากษาที่ หกสองสามสามทับสองห้าหกสี่ ขออนุญาตดื่มน้ำค่ะแป๊บหนึ่ง คำพิพากษาฎีกาออกมาว่ายังไงรู้ป่ะ การที่นายกเอาเงินมาฝากธนาคาร ธนาคารดูแลเงินของนายก นี่อาจารย์สรุปให้ฟังนะ เพราะฉะนั้น นายกกดเงินไปโดนมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินไปธนาคารซึ่งดูแลเงินอยู่